ผมกำลังจะไป ที่ นู่นมั้ง
ไหนครับ
ที่บ้านที่ปาล์ม นะครับโอ้โห
ตอนนี้เราจอดรถไว้บนถนนนะครับ
โอ้ดูนะครับ
เราจะเดินตาม
ซูมเข้าไปเลย ซูม โอ้โห ดูนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ซูมเข้าไปเลยนะครับ
เคนชิโร่ครับทำไมอ้วนจังครับ
ต้องเป็นแบบนี้
เล่นโทรศัพท์อยู่นะครับตอนนี้
โอ้โห ดูนะครับกล้องอีกกล้องหนึ่งนะ มีแสงสว่างมา ว้าวแล้วโอ้
ฝนมาแล้วครับ
ดอกไม้
อย่าเข้าไปครับ
ว้าวว้าว
ครับ มีคน
ดอกไม้
ตัดหญ้าอยู่นะครับ
โอ้
นี่เขามาตัดหญ้านะครับนี่ครับ
โอ้ดอก
นี่ก็เขามาตัดหญ้านะครับนี่เราอยู่ที่ถนนหมู่บ้านนะครับ มีคนตัดหญ้าอยู่
กับ
ครับคุณชิโร่
พึ่งกับ
ทำไมดอกไม้สวยจังเลยครับ
พึ่ง กับ เอาผีเสื้อคงจะมากินหวานนั่นนะครับ
สวยมากครับ
โอ้โห
โร่ไปไหนครับ
กำลังเดินไปบ้านโอ้ นกไปกัน
ตอนนี้ครับไปเข้าห้องน้ำนะครับ
บ้าน โอ้โหเดินนุ่มดู
เดินไปครับ
ว้าว โอ้โห ที่จริงตรงนี้จะเป็นทางเข้าน้ำนะครับ เขาปิดกันแล้วนะครับ โอ้
เดี๋ยวให้เคนชิโร่ กำลังเดินมัน
ว้าวตรงนี้นะครับดอกไม้นะครับ ซูมไปดูนกกันนะ ดูไงนกกับโอ้โห
ตอนนี้เคนชิโร่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับดูครับ นี่ครับเรากำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ครับ
โอเคนะไปกันต่อ
โทรศัพท์น้องเคนนะครับส่งมาจากทางบ้านนะครับ
ถนน
มาทางนี้ครับ
โอ้โห คนถ่ายคลิปผมนะครับโอ้โห
เนโร่ครับมาทางนี้หน่อยครับ
โอ้ เอาว่าอันนี้
เคนชิโร่ครับ
ทำให้ทันได้นะครับ ว้าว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  โอ้โหดูกล้องอีกกล้องหนึ่งนะครับ
อย่ามาชนครับ
โอ้โห เขาบอกว่านี้พอถูกไฟมันก็เหี่ยวเลยนะครับ เหี่ยวในเวลา1 นาทีแล้ว โอ้โห นี่ไงมันโดดกัดเลยนะ โอ
ครับ
้
เงียบน้องเคนชิโร่ครับ
ว้าวนู่
วันนี้มีพัสดุส่งมาไหมครับเคนชิโร่
มีแต่ของแม่ กระเป๋า
ของเคนชิโร่ไม่มาแล้วครับ
<laughs>
วันนี้ทางบ้าน
กระเป๋า
วันนี้ ทางบ้านส่งมาให้คุณแม่นะครับ
ใช่ครับ
คุณแม่แอปเปิลครับ
ใช่ครับ โอ้โหดูคนหน้าถ่ายคลิปตกเรียน หน้าหลุดจริงๆ
เคนชิโร่
มันเที่ยวมาแล้ว อะไรเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่นะครับ ลาบ๊ายบายกันครับ
บ๊ายบายนะครับ